โฟกัสทีละหนึ่งหมวดหมู่ โฟกัสแปลว่าจับจ้องจับจด ลงมือทำจัดการเฉพาะหมวดหมู่นี้ ให้เสร็จเสียก่อน ก่อนที่จะเอาสายตาไปชำเลือง หรือเอาจิต ไปเห็นห้องครัวไปเห็นโรงรถรกหรือไปเห็นชั้นหนังสือที่มีหนังสือเต็มไปหมดเลย แล้วจิตก็เริ่มคิดฟุ้งละ ฟุ้งแล้วว่า เออแล้วหนังสือเนี่ยฉันจะทิ้งได้เหรอเนี่ยจะจะทิ้งยังไงเพราะทำไมของมันเยอะอย่างนี้ทำไมมันรกอย่างนี้ แค่คุณเดินไปห้องน้ำแค่คุณเดินไปดื่มน้ำคุณก็สามารถหลุดโฟกัสได้ง่ายมากๆ ทั้งทั้งที่คุณจำเป็นจะต้องโฟกัสและจัดการหมวดเสื้อผ้าให้เสร็จเสียก่อน แต่คนที่จัดบ้านเสร็จช้า หรือวางระบบไม่เสร็จเสียทีอะค่ะ จิตไม่นิ่งค่ะ จิตฟุ้ง คุณต้องเตือนตัวเองนะ เตือนตัวเองโฟกัสทีละหมวดข้าวของ โฟกัสที่ตนเอง